ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน มาดูข่าวด้านการประชาสัมพันธ์นะครับกับการจัดงานขายของกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ในเดือนพฤษภาคมและในเดือนมิถุนายน คือในส่วนของทุกๆปีนะครับหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ เราก็จะมีการจัดงานขายขึ้นมาเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้มีโอกาสซื้อสินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็เป็นรายการพิเศษ นั่นหมายความว่าเราก็จะเชิญบริษัทมาร่วมกันในการจัดบูธออกจัดงานขาย ซึ่งในรายการพิเศษเหล่านั้นก็อาจจะมีทั้งในด้านของรายการแถมเช่นรายการ3แถม1รายการ5แถม1รายการ10แถม1หรือแถม2จากผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนั้นคือส่วนของรายการแถมในผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของรายการที่อาจจะเป็นการสะสมยอดแล้วก็มีรายการทัวร์ต่างประเทศหรือว่ารายการอื่นๆรวมถึง รายการแจกแถมต่างๆซึ่งในกำหนดของเราก็จะแบ่งออกเป็นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย เราก็จะเริ่มต้นที่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงก็จะร่วมกับบริษัทต่างๆนะครับ20กว่าบริษัทจัดงานขายในวันจันทร์ที่27 พฤษภาคม และก็วันอังคารที่ 28 2 วันนะครับกับธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงผมย้ำครับจันทร์ที่ 27 และอังคาร 28 พบกันที่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงแจ้งนะครับว่าเราก็ย้ายไปเปิดสถานที่ใหม่เพื่อให้สะดวกกับการให้บริการกับพี่น้องเกษตรกร จากนั้นเราก็จะมาจัดงานขายร่วมกันนะครับกับ ร้านพฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อนในวันพุธที่ 29 และพฤหัสที่ 30 พฤษภาคม โดยในส่วนของการจัดนั้นก็จะเป็นการจัดรายการพิเศษมากมาย รายละเอียดนั้นเราก็คงจะนำเสนอต่อไปภายหลังก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าพฤกษภัณฑ์ก็จะจัดในส่วนของบริเวณหน้าร้านและ ในส่วนของ ด้านฝั่งโกดัง ซึ่งก็จะมีบริษัทมาร่วมกิจกรรมในการจัดงานขายในครั้งนี้มากมายครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ร้านพฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนก็จะเป็นวันพุธที่ 29 และพฤหัสที่ 30 พฤษภาคมนี้ จากนั้นเราก็จะไป จัดงานขายกันอีกสาขาหนึ่งนะครับนั่นก็คือธนาทรัพย์มะขามธนาทรัพย์มะขามก็จะได้ร่วมกับบริษัทต่างๆในการจัดงานขายในวันพฤหัสที่ 30 และศุกร์ 31 พฤษภาคม ก็จะมีบริษัทเข้ามาร่วมในการจัดงานขายกว่า 20 กว่าบริษัท แล้วก็จะมีรายการพิเศษมากมาย ซึ่งในส่วนของรายการพิเศษรวมการสะสมยอดหรืออะไรก็ตามครับ ผมก็อยากจะเรียนว่าพี่น้องเกษตรกรก็จะมีโอกาสที่ได้มารับในส่วนของ รายการพิเศษต่างๆตรงนี้ ก็อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรนั้นจะเป็นผู้เลือกในแต่ละบูธแต่ละบริษัทไป จากนั้นนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ต่อเลยสำหรับ การจัดงานขายในเดือนมิถุนายน เดือนมิถุนายนก็จะเป็นการจัดงานขายของชัยพฤกษ์เกษตร Drive to นะครับเป็นวัน Shopping Day ที่เราเคยจัดกันตอนนี้ เราก็จะมาจัดในวันพุธที่ 12 และพฤหัสที่ 13 มิถุนายน ผมย้ำนะครับ พุธที่ 12 และพฤหัสที่ 13 มิถุนายน เราพบกันที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ในส่วนของกิจกรรมต่างๆหลายๆบริษัทนั้น ก็ถือว่าเป็นแต่ละส่วนที่พี่น้องเกษตรกรก็คงได้มีโอกาสมาเดินดูสินค้ามาเลือกซื้อแล้วก็มารับรายการพิเศษ จากในส่วนของวันพุธที่ 12 พฤหัสที่ 13 มิถุนายน เราก็จะไปจัดงานขายอีก สาขาหนึ่งนั่นก็คือชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง โดยในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะจัด งานชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลในวันอังคารที่ 18 และพุธที่ 19 มิถุนายน ในส่วนของการจัดงานของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงนะครับ ก็จะจัดบริเวณอาคารใหม่ด้านหน้า พี่น้องเกษตรกรที่ผ่านชัยพฤกษ์ขลุงก็จะเห็นนะครับว่าด้านฝั่งขวามือนั้น ถ้ามาจากไฟแดงจะไปทางตรอกรองก็จะด้านขวาก็จะเป็น ลงอาฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นสถานที่จัดงานเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้สะดวกในการจัดงานขายชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลในวันอังคารที่ 18 และพุธที่ 19 มิถุนายน อันนี้คือรายการของเดือนมิถุนายน และก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าในหลายๆสาขานั้นอาจจะยังไม่ได้จัดงาน แต่มีรายการพิเศษตลอด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ชัยพฤกษ์ตรีรัตน์ ก็จะเป็นการจัดรายการพิเศษทั้งเดือน พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะไปเลือกดูสินค้ารับรายการพิเศษ แล้วก็ลุ้นรางวัลใหญ่ได้ทันทีนะครับ อันนี้คือ ในส่วนของ ชัยพฤกษ์ ตรีรัตน์ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสารกำจัดเพลี้ยไฟหนอนชอนใบในมังคุดทุเรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไปถ้าใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอัตราการใช้น้อยพลังแรงเต็มสูตรเต็มประสิทธิภาพกำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันทุเรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัสสัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน 3 พลังบวก 12 6 24 ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนักสีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร 12 6 24 ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก DF ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยี ป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก DF สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยี อนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็ว ไม่ฟุ้งกระจาย เพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืช ในอัตราการใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่ว หรือใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้น นอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้ว ยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้ง และโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อ และแมลงอื่นๆได้หลายชนิด โตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง 15 วัน จึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ใช้โตกุไทออนที่อัตรา 200 ถึง 300 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร ร่วมกับสารจับใบไฮดรอย ทุกครั้งเมื่อพบการระบาด โตกุไทออน สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็ยังคงอยู่ในประเด็นของโรคพืช ซึ่งในคำว่าโรคพืชนั้นเราก็จะตีความหมายไปถึงไม้ผลทุกชนิดในการทำสวนของเราแต่ว่าเวลาที่ผมอธิบายนั้นอาจจะเน้นไปในส่วนของทุเรียน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เนื่องมาจากทุเรียนนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความอ่อนแอและมีความเปลี่ยนแปลงต่อ การเกิดโรคพืชอย่างรวดเร็วและบางครั้งก็รุนแรง ซึ่งอาจจะทำให้ต้นนั้นถึงกับล้มหายตายจากไป พี่น้องเกษตรกรครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมอยากจะให้ท่านได้เข้าใจว่าคำว่าโรคพืชนั้น มันก็คือความผิดปกติ เป็นความเจ็บป่วย เป็นส่วนที่ทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งในการที่เราจะไปวิเคราะห์ เราเองนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ เราจะอาศัยคนอื่นอย่างเดียวนั้นไม่ได้หรือจะอาศัยฐานข้อมูลที่เราได้รับมาอย่างเดียวนั้นไม่ได้เราต้องรับมาต้องรับนะครับแต่รับแล้วนำมาวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็อยากจะให้เกิดความเข้าใจในประเด็นตรงนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าในความหมายของคำว่าโรคพืชนั้นมันก็คือสิ่งที่เป็นผลกระทบทำให้ต้นไม้หรือไม้ผลของเรานั้นเกิดความเสียหาย ซึ่งถ้าเราจะแยกประเด็นในส่วนของการเกิดโรคพืชในบางครั้งเราก็สับสนเราเข้าไปในสวนบางครั้งเราได้รับข้อมูลจากในโลกของนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในสื่อโซเชียลเราก็สรุปว่า ทุเรียนหรือไม้ผลของเราเป็นโรคพืชถูกต้องครับแต่ในความหมายของโรคพืชนั้นเราจะต้องเข้าไปดูว่า มันเกิดจากอะไรถ้าเราแยกกลุ่มหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็น2กลุ่มคือกลุ่มหนึ่ง เป็นโรคพืชที่มีเชื้อสาเหตุ คำว่ามีเชื้อสาเหตุก็จะเป็นเชื้อราเป็นไวรัสเป็นแบคทีเรียเป็น โรคที่เกิดจาก ส่วนที่มีสาเหตุอาจจะเป็นสัตว์ศัตรูพืชอย่างเช่นไส้เดือนฝอย ในกลุ่มเนมาโทดพวกนี้ อีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่เราก็จะทราบกันดีนั่นก็คือโรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ คำว่าไม่มีเชื้อสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไรก็มาจากอุณหภูมิธาตุอาหารความร้อนหนาวความแห้งแล้ง คือเหมือนกับสรุปง่ายๆว่า ดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุ เป็นส่วนที่ทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับสมมุติว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรเข้าไปในสวนทุเรียน เราเห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งแปลง มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน นั่นคือความหมายที่เราพอจะสรุปได้ว่ามันเป็นผลกระทบมาจาก โรคพืชที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ แต่ว่าวันนี้ถ้าท่านเข้าไปในสวนท่านก็จะพบว่าบางต้นใบอ่อนใบทรุดโทรมยอดเป็น ไม้กวาด มีลักษณะของอาการ เกิดโรคซึ่งมันจะเป็นบางต้นบางจุดบางส่วนของแปลง นั่นหมายความว่า ต้นเหล่านั้นเนี่ยเกิดโรคพืชแน่นอนแต่ในความหมายของการเกิดโรคพืชแน่นอนนั้นเราก็จะต้องไปวิเคราะห์อีกนะครับว่า ใน ทุเรียน100ต้น หรือในไม้ผล100ต้นเนี่ยมันมีอยู่20ต้น ที่มีอาการรุนแรง ใน20ต้นเหล่านั้นทำไมต้นอื่นเขาไม่เป็น ถ้าเราจะสรุปว่าเพราะดินเป็นกรดไม่ใช่ครับ เพราะดินไม่ดีก็ไม่ใช่อีกเพราะอะไรเพราะต้นที่เขาปกติเขาก็เจริญเติบโตได้ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์เป็นเทคนิคในการที่จะเข้าไปวิเคราะห์หลายท่านอาจจะถามว่าอ้าวแล้วหมอทุเรียนรู้ได้ยังไง ก็ประสบการณ์ตรงนี้กว่า40ปีที่เราไปวิเคราะห์ไปทำงานให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัดเจน ผมเลยย้ำว่า ในกรณีที่เราไปพบต้นที่มันมีอาการรุนแรงมีอาการเจ็บป่วยมีอาการผิดปกติ เราอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับ เราจะต้องเข้าไปวิเคราะห์ก่อน ว่า ผลไม้หรือทุเรียนของเราใน20ต้นนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรเป็นโรคพืชหรือว่าเกิดจาก สิ่งแวดล้อม ดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุ ดังที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นเป็นภาพออกมาว่าเรามีทุเรียนอยู่20ต้น ยอดเป็นไม้กวาดยอดแห้งยอดเป็นก้านธูป เราไปดูได้เลยครับว่าประเด็นทุเรียนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากโรคที่มีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียไวรัสหรือว่าไส้เดือนฝอยแต่มันเกิดจากอะไรเกิดจากธาตุอาหารเกิดจากน้ำเกิดจากความร้อนของดินเช่นในถนนตรงนี้เราพบว่าด้านที่อยู่ติดถนนยอดเป็นไม้กวาดเป็นก้านธูป อีกด้านหนึ่งไม่เป็นปกติก็สรุปได้หรือว่าต้นนั้นเนี่ยเขามีสภาวะของผลผลิตที่ค่อนข้างจะมาก นะครับหรือเขาไปแตกใบอ่อนในช่วงที่อากาศร้อนแห้งแล้ง แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้ามันเกิดจากแมลง เสียหายเฉพาะใบบนแต่ใบล่างยังปกติก็แสดงว่าไม่ใช่สาเหตุหลัก ดังนั้น ประเด็นตรงนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องเข้าไปวิเคราะห์ ตรวจสอบดูว่าในจำนวนไม้ผล 20 ต้นของเราที่เจ็บป่วยจริงๆมันเกิดจากอะไร เราก็ไล่ตั้งแต่รากนะครับในส่วนของลำต้นในส่วนของกิ่งในส่วนของ ยอดเราก็จะพบสาเหตุ บางครั้งเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอาจจะได้รับข้อมูลมา ว่าเรา ทุเรียนเราถ้ามีอาการอย่างนี้ เป็นเชื้อราตัวนี้ ผมย้อนกลับไปครับว่าแล้วถ้าเชื้อราตัวนี้ทำไมไม่เป็นทั้งสวน ทำไมเป็นเฉพาะต้นถ้าเป็นเฉพาะต้นนั้นแสดงว่าเราจะต้องไปเจอสาเหตุครับเช่นรากดำรากเน่า รากกุด ต้นลำต้นใต้ดินมีลักษณะเน่าดำมีกลิ่นเหม็น ลำต้นเป็นแผลกิ่งใหญ่มีลักษณะของอาการเป็นโรคใต้ท้องกิ่งมีลักษณะเป็นไฟทอปธอรามีราสีชมพูตรงนี้เราถึงจะสรุปได้ว่าเขาคือ เชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืช ในกรณีที่เป็นที่ใบ เราอาจจะพบที่ลำต้นไม่เป็นกิ่งไม่เป็นแต่ไปพบที่ใบมันก็จะเป็นสาเหตุที่เป็นโรคพืชที่ใบทีนี้เราต้องมาดูครับว่าถ้ามันเป็นโรคพืชในตำแหน่ง เช่นลำต้น มีอาการฉ่ำดำกิ่งมีอาการ เชื้อยามเยิ้มเป็นสีน้ำตาลมีเชื้อราผุดออกมาใบมีแผลเราจะต้องพบอาการเหล่านี้เนี่ยในตำแหน่งนั้นและอาการเหล่านั้นจะต้องลุกลามออก เช่น เราพบครั้งที่หนึ่งมันเป็นจุดเล็กๆจุดครั้งที่สองก็ค่อยๆลุกลาม นะครับโตขึ้นกว้างขึ้นหรือใหญ่ขึ้นถ้าเป็นที่ใบมันก็จะขยายไปอย่างรวดเร็ว ตรงนี้เราจึงจะสรุปได้ว่านี่คือสาเหตุที่เป็นโรคพืชแต่เราก็ต้องกลับไปดูอีกว่ามันเป็นโรคพืชที่เกิดจากสาเหตุอะไร พวกนี้จะเป็นเฉพาะต้นจะเป็นเฉพาะบางตำแหน่งจะเป็นเฉพาะกิ่งจะเป็นเพาะทรงซุ่ม ในกรณีที่เราไปพบความผิดปกติ อย่างยกตัวอย่างเวลานี้นะครับหลังจากที่ผ่านร้อนผ่านแรงผ่านหนาวมา พี่น้องเกษตรกรเข้าไปในสวน เราก็ดูใบเนี่ยมันก็พอดูดีหรอกแต่พอณวันนี้ลองเข้าไปครับใบเก่าใบแก่มีลักษณะก้านเหลือง แล้วก็มีอาการหลุดร่วง มีอาการถ่ายใบ มีอาการใบร่วง เกิดจากอะไร นี่คือกรณีที่สองครับเป็นโรคพืชที่เกิดจากภาวะของสิ่งที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ เกิดจากพฤติกรรมของการเจริญเติบโต เมื่อเขาผ่านร้อนผ่านแล้งมาเขาก็มีพลังงานที่เก็บไว้ระดับหนึ่งครั้นพอเกิดถูกแรงกระตุ้นจากน้ำฝน จากผลผลิตที่ไม่ดึงออกไปแล้วสภาพต้นก็ทรุดโทรมไปเจอฝนเป็นตัวกระตุ้นเขาก็จะต้องปรับ ชีวิตตัวเองเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อการอยู่รอดโดยการสร้างใบใหม่ก็ดึงพลังงานจากใบเก่า ตรงนี้ เราจะเห็นภาพเลยครับว่ามันจะเกิดทั้งสวนแต่ ในความหมายตรงนี้เนี่ยความรุนแรงก็จะแตกต่างกันอีกนะครับต้นที่มีผลผลิตมากต้นที่มีคุณภาพใบไม่ดีก็จะทรุดโทรมมากกว่าต้นที่เป็นภาวะปกติ พูดกันง่ายๆบางครั้งเนี่ยทุเรียนที่เราแบกผลผลิตมาก ต้นที่ป่วยก็จะทรุดโทรมมากต้นที่ปกติ เราแบกผลผลิตมากแล้วเราไม่ให้ปุ๋ย สุดท้ายก็จะกลายเป็นสภาพต้นทรุดโทรมแต่ในทางกลับกัน ผมยกตัวอย่างนะครับ เรามีทุเรียนหลายต้น พี่น้องเกษตรกรลองไปสังเกตดูได้เลย ว่า ถ้าต้นใดก็ตามที่ไม่ให้ผลผลิตคุณภาพใบจะดีหลังเก็บเกี่ยว ต้นที่ให้ผลผลิตมากคุณภาพใบจะทรุดทันทีหลังจากตัดลูกภายในเวลา15วัน และการทรุดเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามปริมาณ ของผลผลิต แต่ในทางกลับกันถ้าเรามีการให้ปุ๋ยบำรุงอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นกรณีการใส่ปุ๋ยทุก20วันทุก15วันหรือทุก10วัน ในอัตราที่เหมาะสม เราจะเห็นคุณภาพผลผลิตโตพองกลมน้ำหนักดีมีคุณภาพดีคุณภาพใบดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว คุณภาพใบก็ยังไม่เสียหาย นี่คือสิ่งที่เรามีงานศึกษาวิจัยแล้วก็ยืนยันผลส่วนท่านที่จะ ไป ดูแลจัดการเพื่อการประหยัดเพื่อเชิงอนุรักษ์อันนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกรเราไม่ก้าวล่วงนะครับอยู่ที่การตัดสินใจแต่ยืนยันในทางวิชาการได้ว่าถ้าเรามีการให้ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องให้ธาตุอาหารน้ำดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุเนี่ยคุณภาพใบเขาจะดี เมื่อคุณภาพใบดีร่างกายก็แข็งแรง เหมือนคนเรา ต้นก็ไม่เจ็บป่วย มีงานวิจัยหลายชิ้นแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ยืนยันว่า เราให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอ ผมยกตัวอย่างเช่นงานศึกษาของผมเองในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราให้ปุ๋ยหลัก นะครับอย่างน้อยเดือนละครั้งและในทุก10วัน เราก็จะเติมเข้าไปอีกในปริมาณที่น้อยแต่ต่อเนื่องทุกๆ10วันทุกๆ10วันตั้งแต่ทุเรียนอายุ 50-60 วันไปจนถึงก่อนการเก็บเกี่ยว เราก็จะได้ทุเรียนที่มีน้ำหนักดีมีคุณภาพทรงกลม ภูเบ่งแต่สิ่งที่เป็นพิสูจน์ก็คือคุณภาพใบที่ดี เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้ผมจึงอยากจะให้เข้าใจประเด็นหลักที่ว่า ให้เปรียบเทียบกับคนเรานั้นถ้าอายุมากนะครับหรือจะไม่มากก็แล้วแต่เรากินอาหารที่ดีมีประโยชน์เราอยู่ในลักษณะของการออกกำลังกายที่ดีพักผ่อนที่ดีก็เปรียบเสมือนทุเรียนของเราอยู่ในพื้นที่ที่ดินมีความโปร่ง น้ำละลายหรือซึมซับไปได้ดีมีธาตุอาหารเพียงพอมีอินทรีย์วัตถุเพียงพอมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ นั่นคือด้านล่าง จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ถ้ามันไม่มีจากปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราก็เติมไปในเรื่องของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นเชื้อไตรโคเดอร์มา ในด้านบนเนี่ย แสงแดดสาดส่องอากาศถ่ายเทมีความโปร่งมีความโล่ง พืชก็สังเคราะห์แสงได้ เวลาที่เกิดโรคพืชเขาก็จะไม่ลุกลามรวดเร็ว เวลาที่เขาจะเกิดโรคพืชก็จะเกิดยาก ก็เหมือนกับคนเราอยู่ในสถานที่ปลอดโปร่งอากาศโล่งนะครับมีอากาศมีออกซิเจนที่ดีเราก็จะไม่ค่อยเจ็บไม่ป่วยเหมือนเราชาวสวนซึ่งจะต่างจากคนที่อยู่ในเมืองซึ่งอยู่ในห้องแอร์นะครับ สภาพตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้เข้าใจว่านี่คือการปรับสภาพสวนเพื่อให้เขานั้นพร้อมต่อการเจริญเติบโตจากกระบวนการสังเคราะห์แสง มีคำอธิบายที่เราเคยอธิบายไว้ในส่วนหนึ่งนะครับว่าอย่างทุเรียนเนี่ย นี่เข้าหน้าฝนแล้ว ฝนตกทุกวันแสงแดดไม่มีฝนตกฟ้าปิดดินแฉะ เป็นโอกาสเป็นความเหมาะสมในการเจริญเติบโตของเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชทั้งทางดินและทางใบ ทางดินก็จะเป็นไฟทอปธอราเป็นพิเทียมเป็นสโคโรเตียมและก็ยังมีในส่วนของฟิวซาเรียมเติมเข้ามาอีก ในส่วนของใบก็จะเป็นโรคราใบติดเป็นไฟทอปธอรานะครับเป็นคอร์ติเซียมเป็นราสีชมพูอะไรประมาณนั้น นั่นคือความเหมาะสม เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจก็คือว่าการที่เราจะควบคุมโรคหรือการป้องกันโรคเนี่ยมันเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือการป้องกันการป้องกันก็คือ การทำให้ สถานที่ในเวลานั้นหรือทำให้สวนของเราเนี่ยไม่เหมาะต่อการ เจริญเติบโตเส้นใยของเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืช โคนต้นเราโปร่งบ้าง โปร่งดีน้ำระบายดีอากาศถ่ายเทพูดกันในภาษาว่าต้นเปียกบ้างแห้งบ้าง อย่างนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การเจริญเติบโตของเชื้อราโรคพืชจะไม่เกิดขึ้น ในส่วนที่สอง พืชเองจะต้องมีภูมิต้านทาน การให้ปัจจัยให้ความสมบูรณ์ให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมสารในกลุ่มต่างๆกลุ่มเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างเช่นในกรณีของตัว ฟอสเอทิลอลูมิเนียมการให้ในกลุ่มของกรดฟอสฟอริกฟอสโฟนิกการให้ในกลุ่มของฟอร์คอป AL เป็นอลูมิเนียมลิกโนซัลโฟเนตอะไรประมาณนี้ เลือกดูเวลาของเราหมดครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ